สบายดีพีน่น้องนอนเ่าๆฝั่งลาวแล้วฝั่งไทยนอนแล้ว FC ทุกทุกคนนอนแล้วต่างประเทศน้ำน่องในมนี่ก็ได้ผมาพ่อกับซาเเพกแล้วนอนในนี่ซอเเพอกนอนนนพกะอยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้นอนซอเเพกอะงามไรตลาดกับน,น้องสาวพี่น้องน้องสาวสวยงามมากเลยคุณพี่น้องไอ่นี่คือน้องสาวซอเเพกเองเนาะเฝนสอว่ะสาวตุ๊กตาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเลยเนาะ ตัวน่ารักส่วนไหนเนาะพี่น้องสบายดีสบายดีสบายดีเอฟซี FC ทุกคนเดอ้อสอยังก็สีน้อ,องตุ๊กตาเดอ้อเจอไปเบิ่งคนเลยเนาะไปเบิ่งเซาแพรเนาะกับน้องตุ๊กตาไปตลาดเลยพี่น้องเนาะอายุเพิ่ดจากปีแหละตุ๊ตาอายุเจ้าจกปีแหละเรือเสาะหาปีเพิ่ดอายุ่เสาหาปีน้องพี่น้องอ สิวาสาวตุกตาเนาะน่ารักมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะไปเบิ่งยาเพิ่นยางันไปซื้ออันนอยู่นกินลพี่น้องเนาะแพก็บ่ให้เห็นอ่าแพเนาะะแพดําเนาะพี่น้องดําคลุยแพก็บ่กล้าเปิดโตเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าซแพกับน้องสาวเนาะสิพากันไปซื้ออีหยังเนาะกินหยังว่า ชาแปกับน้องสาวได้ยังซื้อ,อยังกะสบ,บายดีน้องบุตรครูทุกคนน้องพี่น้องตอนนี้ชาเป้กับน้องสาวกนันเนาะได้มาย่างตลาดกีบหมูเนาะพี่น้องกันมาเสียงดังฉันว่ายังกะขอ้ทวดทอภรยไพด์ไลด์เด้อเนาะเบิ่กน้นองสาวคนซื้อ,อยังเนาะ เซียงกับชิบวุนวัยเนาะพี่น้องนะเนาะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะจะแพ้ก็เป็นมือกล่อง้นางสาวเนาะพี่น้องเป็นมือกล่องให้คนสวยจ้าคนงามตุกข้าวน่ากินมากไปเลยจ้าไปก่อนเลยจ้า ไปอย่างตลาดเ้อร์พี่น้องเนาะทางตลาดกับเสาแพ้แล้วกันเสาตุตาเนะจะมีลายชิ่งลายอยางไห้พี่น้องกับเขาอาหารไทยเนาะมีแนวเส็บๆนะพี่น้องโอ้เห็ดดอกใหญ่มากเลย,ว,ยวันนี้ไปเที่ยวไปซ้มตลาดเนาะพี่น้องกับ โอ้โหโคตรก็น่ากินนะตัวหอยคชงหอยใหญ่มากซื้อวกคซีนวันนี้ไปซอปปิร์ตลาดมาแลนะ้ว ตอนเนี้ย nèo nó พี่ nào แล้ว อออโอ้โหมาม่วงนี่กินหามะม่วงตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วได้แค่นี้เนี่จะพาพี่น้องไปเบิ่งเสื้อผ้ากรับพี่น้องอันนี้คือบอนเสื้อผ้าหรือมเตาานีา ไปกับคนงามนะพี่น้องผู้ได้หมักหรือวาถือใจจังไลกัดฝากพี่น้องติดตามในเดอ้อเนาะติดตามซาแพะกับซาต,ตุกตาในเดอ้อเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหกระโปรงสวยมาก นี่คือเป็นบ่นปกเสื้อผ้านะพี่น้องนางสาวคนพาไปหล่อตลาดเนาะเลิกงานพี่น้องเลิกงานมาแล้วกัไปหลาอตลาดเนาะมันนี่ก็เป็นวันหยุดของน้องสาวพอดีเนาะพี่น้องสะแพรก็เลิกงานห้าโมงพอดีเนาะนองสาวคนก็ับพาสะแพรไปหล่อตลาดเน,ะน,เน,น,นาพนะพี่น้อ,นนองก็บม่ได้ไปซชื่อ,อยังบอกพี่น้องว่าซชื่อแต่แนวก,กินละกัน สสภายังก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องสะแพก็ฮักก็ลงมาตาบ้านเนาะเงินยังก็ยังบ่มีเนาะซื้อน่ะอยู่นกินกมาเลาะซือพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อเครื่องยังดอกเนาะมาเลาะเบิ่งซือเนาะพี่น้องหะจักซื้อยังบ่ต้องซื้อยังบ่เฮ็ดกินมามไปตกนี่มาแล้ว บรรยากาศเนาะบรรยากาศพี่น้องจะไปให้เบ่งบรรยากาศเนาะรอบรอบเอะับับ โอ้ตัวใหญ่ๆนะ่งตรงนี้น้องพี่น้องอ๋อโตใหญ่ๆเนาะโตมาเริ่มมาล่ามาในคือยังปลาทอดกินปลาเผาปะตัวเท่าไหร่ตัวเท่ายปลาเผาเนี่ยอู้แพงแต่ตัวละลอยแต่ตะเบิ้งซื้อเนาะพี่น้องเนาะบไปกินดอกเนาะแพงโพดเนาะพี่น้องมัมีเงินซื้อตัวละลอยคุณเนาะ แซนโคล์โลเร่ยโอ้โหสุหซสี่พี่น้องของซูชิพี่น้องน่านกินมากเลยโอ้โหพี่น้องซูชิพี่น้อง,อ,ง,อ,งอาหารญี่ปุ่นเนาะอาหารญี่ปุ่นเนาะพี่น้องบรรยากาศเนาะขอบคุณค่ะ พี่นอนะ้องเนาะนี่ก็บรรยากาศยามแรงๆเนาะพี่น้องบรรยากาศตอนดังเคุยขับเนาะตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเนาะพี่น้องเให้ดูบรรยากาศอยู่ที่อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องแต่ที่พ่อฉันแพ้ก็ใช้ได้จบไปได้พี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะฝากติดตามจะแพ้ในเดอ้อเนาะแต่ขโมยขบใจเดลายイเดอ้อเนาะที เราฝึกซ้าวเพนในมูนี้เนาะ